นี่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 
可以啊，啊可以。这咋出嘛？
丫丫上，
น้องซัมเมอร์เพิ่งมาฮะ
六百米后进入环岛，所有车道均可通行。四百米后进入环岛，请从第三出口驶出，去往神鹰路。
อันนี้เป็นอะไรเกียว
เจดีค่ะ
เจดีอันนี้คือเป็นวงเวียนนะ
两百五十米后进入环岛，
ใช่
เจดี
从第三出口驶出，请减速。
มีประวัติไหมหรือว่าเจดีสวยเฉย
อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขา
进入环岛，请从第三出口驶出，去往神鹰路。
น่าจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาที่ว่าเขาเริ่มเข้าแชงกรีล่าแล้วเลยเนี่ย
อ๋อเริ่มเข้าแชงกรีล่า
ก็จะมีทุกที่ก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาเอง
เพราะว่าไอตอนที่แล้วอ่ะเรา
前方有测速和违法拍照，限速四十。
เราไปที่ เมืองเล็กนะเป็นเป็นตำบลตำบลหนึ่งที่เราแวะกินข้าวแต่ตอนนี้กำลังจะเข้าเมืองจริงๆ
当前车速三十七。
他们这么气派啊！
นี่ไงวัวจะมา
那些是牦牛啊。
วัวจะมาลีข้างถนน
เออแต่ว่าขนมันยังไม่เยอะ
ขนมันยังไม่เยอะเนี่ยเล็กอยู่เลยค่ะ
ดู เออ
ดูเขา
ดูเขา
มันไม่ใช่วัวธรรมดา
เออ เขามันจะยาวๆงอๆนิดนึงเนี่ยข้างถนนข้างถนนก็มีนี่นี่นี่
ตอนนี้ก็มี นี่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 
你再话他两个来意义嘛，就点先出来个。
这里有啊。
你说这不会这样啊？
嗯。亚芒小我。
เขาบอกว่าแชงกรีล่าเป็นที่ที่ใกล้เมืองสวรรค์น่ะ ไกลที่สุด เพราะว่ามันอยู่ที่สูง
啊，我这边的，
อันนี้เป็นบ้านของเขา
现在
บ้านแบบเนี้ยสไตล์อย่างเนี้ย
是
我这边的。
现在那压压的啊，是那个
ที่แบบเหรอ ไม่รู้ค่ะ
那你我们这那没什么，那这边多。
ตอนนี้เรากำลังจะไป เรียกว่าหน้าผ้าเถาหน้าผ้าไห่
那就是嘛丢什么啊？嗯。
ทะเลสาบหน้าผ้าค่ะ จะเป็นทะเลสาบที่หนึ่งแล้วก็มีหญ้าเขียวๆ ที่จริงก็ไม่เคยไปนะคะ แต่ว่าเมื่อวานมีเพื่อนแนะนำบอกว่าช่วงนี้สวย ถ้าไปแชงกรีล่าต้องไป ก็เลยจะได้ไปดูหน่อยค่ะ
เจียวก็ไปครั้งแรก
ไปครั้งแรก พี่สาวก็ไปครั้งแรก
这个这这个什么那什么，
ไปครั้งแรก
这就不要了啊！
ได้ดูข้างนอกนะคะ 你妈你妈该喂了，你开开喂嘛。
嗯，
把吉他也来讲。
这个那吃啥一会儿，你这个都那个没吃过那个你嘛？
ที่กำลังจะไปนะคะ อันนี้เป็นการทางที่กำลังจะไป ถ้าเห็นวิวอย่างนี้คิดว่าที่ที่เราจะไปน่าจะสวยมากเลยค่ะ
啊，我这是六六四五我们的，
咋跑到一个？
จะ
是才我才来吃嘛。
ที่ของเขามันจะเรียบเรียบอย่างเนี้ย แล้วก็ภูเขารอบรอบนอก แล้วจะไม่มีบ้านไม่มีอะไร ตอนนี้เขาออกมาเลี้ยงวัวจะมาเลี้ยงวัวอะไร บ้านก็จะเตี้ยๆอย่างเนี้ย
到这里呢，一到这东。
好个就就是。
啊，要是什么？
是啊，这东西哇，
哦，这是小点点。
啊，这块拍照嘛，
快点啊！
海陆。我一看他长得，这两个老婆，这边虚，这边虚。
我在山上在这。我看一下掉下来了，
ขับรถ
掉下来了。
เนี่ยแบบนี้ก็คือเป็นบ้าน ถ้าเขาสร้างบ้านใหญ่เขาจะสร้างแบบนั้น โอ้รถมา
บ้านก็ต้นทุนสูงด้วยนะเพราะมันอยู่สูงเนี่ย มันค่าขนส่งมันแพงไง แล้วก็ทำใหญ่ด้วย
这家就是下个里
เนี่ย
เออบ้าน
了哇！
เพราะว่าแล้วบ้านของเขาคือทำจากไม้นะ
ไม้ใหญ่
下个里了是一
อ๋อ
不是一个一大片，
โอ้
好多地方都是挖光我的家。除了挖下个里了是一说。
อืม เป็นไม้หมดอ่ะ เราก็เคยทำด้วยหินกับปูน
嗯。
不到就是都要是都选出到我们班。
ตอนนี้ที่เราเห็นนี่ก็คือเป็นทะเลสาบหน้าผานะเพียงแต่ว่าช่วงนี้มันช่วงหน้าร้อนหญ้ามันขึ้นมาเยอะ
啊，你不是
ที่จริงในนี้เป็นน้ำหมดเลยนะคะ
我家没进来要啊？
อันนี้มันเป็นหญ้าขึ้นจากน้ำ
嗯，你老是没进。
ขึ้นจากน้ำค่ะ ที่เนี่ยที่จริงในนี้เป็นน้ำหมดเลยที่เราเห็นมี
我看谁不见你？我都没发现这个海。
สีเขียวนี่เขากางไว้ แล้วมันจะมีถนนที่รอบรอบน้ำอ่ะ ตัวนี้เราก็กำลังขับรอบน้ำอยู่
没事也分去了，
แต่เดี๋ยวน่าจะมีที่จอด
没吃人。
เดี๋ยวจะให้ดูนะตอนนี้ที่เราอยู่ในเมปเราจะเห็นว่าที่ที่สีฟ้าฟ้านี่เป็นน้ำนะ
啊，我这没事。
แต่ดูที่จริงแล้ว
我
มันเป็นสีเขียวเขียว
我吃了对毛钱。
ก็เลยงงเมื่อกี้บอกว่าเอ๊ะน้ำอยู่ที่ไหน อันเนี้ยน้ำนั่นแหละค่ะ
那是个洗地没这个，这里边还有呢。
เทียบกับแมป สงสัยวันนี้ก็คือขับรถชมวิวข้างทางไง ด้านนู้นเป็นตอนที่ตอนนี้ถ่าย เป็นบ้านคนแล้วก็ที่เขาปลูก ปลูกอะไรอันนั้นชิงเคอชิงเคอที่มีเฉพาะที่นี่ กับทิเบต ชิงไห่ก็มีที่ที่หนาวหนาวอ่ะเขาเรียกว่าอะไร ที่เป็นข้าวที่จริงเป็นข้าวของเขาอ่ะ
家住家上班上的闹。
น่าจะต้องจอดตอนนี้แล้วนะ นี่ตอนนี้มีที่จอดรถ แล้วก็ เดินไปดูหน่อย
ชุด ชุดชนเผ่าฮะ มาจอดจุดตรงนี้ก็เขาจะเป็นจุดขี่ม้าครับ อ่า ตรงนี้ไม่เห็น ไม่เห็นวัวจามรี วัวจามรีจะอยู่ อยู่ตรง ตรงหญ้านู้นเลยนะฮะ เขากำลังกินหญ้ากันอยู่นะครับ แถวนี้จะมีแต่ม้านะ แล้วก็จะมีคนลงรถปุ๊บคนก็จะถามว่าขี่ม้าไหม ขี่ม้าไหมนะฮะ เอ่อ เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศรอบๆก่อนละกันนะครับ โอ้ที่นี่แดดแบบเปรี้ยงมากเลยฮะ คือลงมานี่อากาศมัน มันไม่ ไม่ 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 อากาศไม่ร้อน เพราะใส่เสื้อกันหนาวอยู่ฮะ แต่ว่าแดดมันร้อนนะฮะ ดูโซนนี้ เอาเชียอะไรเหม็นอะไรฮะ ชีเหม็นอะไรคะ อึม้า <laughs> แถวนี้ม้าเยอะเหม็นอึม้า อ๋อเขาจะถ่ายชุดกันแล้วครับ ใส่ชุดแบบ ทิเบตฮะ เพราะว่าที่แชงกรีล่าเนี่ยนะครับแชงกรีล่าแล้วขึ้นไปถึงถึงทิเบตที่ผมบอก ในคลิปคลิปคลิปแรกก่อนหน้านี้นะครับ เขาจะเป็นชนเผ่าจ้างชนเผ่าจ้างก็คือชนเผ่าทิเบตนั่นเอง เนี่ยอันนี้คือหลาน
小小的我没找着哎。
นี่ซีซี
啊。
สโนจะใส่ด้วยครับไม่รู้มีเปล่ามีเปล่า
เขาให้ดูชุดสีแดงนี่แถวมาสวย
อ๋อ อ๋อแล้วเราจะไม่ไม่ไม่ขี่ม้าใช่ไหม
เขาจะแต่งให้อ่ะ
ไม่ขี่ม้าเนาะ
น่าจะอยากจะขี่
อ๋อ
我不会天生的。嗯。等一下，阿姨会帮你搞漂亮的，像那样的。你过去去调皮蛋吧。
ชุดชาวทิเบต
先把大姐姐搞好，大姐头有质感。
就是这种。
哦，
要是我穿，我就要穿。
你个头啊！
我不穿，我会怕。
哎呦，不行，我
我们在的娃娃走都走不掉，等等再说。
哎呦，谢谢，好漂亮哦！妈妈，你看这些。
哇，大姐，你有长发哦。
哇塞，大姐，安静来，จะไปถ่ายรูปค่ะ เด็ก เด็กใหญ่สามคน 腰直起来，小贤。还没搞完呢。
หันหลังสิ หันหลังให้ดูหน่อยสิ ชวน ชวนสิ
来，咋了？啊？可以啊。啊，可以。美女要穿吗？
啊，我小呢。
สวัสดีค่ะที่สวัสดีค่ะที่ <laughs>
哎，跳舞啊，跳啥出舞啊？哎，跳啥出舞嘛？跳啥出舞嘛？跳一个。
เออหลานคนนี้เขาเปลี่ยนเขาบอกว่าเขาไม่เอาไม่เอาผมแบบยาวๆ
是觉得太漂亮了。
เขาเอาแค่นี้พอ
等一下啊，它还有一个腰带。
那结婚吗？
这个。
ทั้งหมดค่าเช่าชุดสามคนหนึ่งร้อยสิบหยวนครับ ก็ประมาณห้าร้อยห้าสิบบาทนะฮะแล้วก็มีเช่าเช่าแพะด้วยจะเอาไปแพะไปถ่ายรูปนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถ่ายแพะให้ดู
你看嘛，你他这样子站着的时候，你不能这样子抱他，也不能这样抱，你从下面这样子抱，这样抱，他就舒服就不会。
那就先来一个。可以给他这这里有没有地方是可以下草地的？
就那个，你过来。
ตัวละสิบหยวนฮะ
那咱来来，
等一下，等一下，哥们，拿个绳子，哎。
一起抱的杨树。
你可以让洋洋在你旁边，你拿个绳子拴住，要不然他一会儿你一会儿不看着他，他又来找我了。
โอ้เขามัดไว้ว่า อันนี้ถ้าถ้าถ้าหนีเขาก็จะ
你给他抱不动吗？你给他放到草地上，让他站在旁边摸着羊排。
娜姐，放在旁边，这这啊，走走吧。
到女的在那里，你听过来嘛。
哎，这是一只。
เฮ้ยอันนี้เราก็ถ่ายรูปเองเลยแค่นี้เหรอเชียวเราแค่ถ่ายรูปเองใช่ไหม
咱们一整个入乡随俗。
我看那个。
快点，快点，这个拍两张来换下来抱不动。
不要这种妖艳的表情，这种淳朴的上去的，
就是嘛，
算不了，笑就行了。
那你要人像吗？
แกะเออต้องบอกว่าแกะแกะเมื่อกี้ฮะที่เช่ามาสิบหยวน พอน้องเขาปล่อยปุ๊บวิ่งหนีเลย <laughs> ตามไม่ทันที่จริงเขากลับมาหาเจ้าของเขาฮะเออก็เลยเออช่างช่างมันแล้วไม่ไม่ไม่จับมันละเพราะสงสารมันนะฮะ
嗯，
那姐，我们俩拍一张。
ไปเอากลับมาแล้วครับเพราะว่าน้องเขาจะเอา
ไม่เปลี่ยนอัน
<laughs> ฮะ
เปลี่ยนตัว
เปลี่ยน
อ๋อเปลี่ยนตัวอ๋อ
ตัว 他ไม่เชื่อฟังแล้วค่ะ
ตัวนั้นไม่เอาฮะเออ
洋洋上，
น้องซัมเมอร์เพิ่งมาฮะ
洋洋的。
เพราะว่ากลัวเขาร้อน อ่า พ่อเจียวเขาปั๊ม
我你们话，热么不走，完了个本来不嘛顾不着。嗯嗯。
อุ้มมา
爷爷已经预料到了。洋洋，洋洋在哪里？洋洋，洋洋呢？
小
小洋洋呢？
嗯，现在也也啥？
下一个，你看下一个。
โอ้ยร้อนมาก
我走，为我妈来。
เวียนหัวเพราะแดดมันส่องนะฮะ เดี๋ยวไปไหนต่อเจียวที่แชงกรีล่าเนี่ย
ไปเมืองโบราณลองดูว่าเวลาถ้าโอเคก็ไปเมืองโบราณ
เมืองโบราณ อ่า ไปเมืองโบราณนะครับ ก็อย่าลืมนะ ถ้ายังอยากดูทริป ทริปนี้ที่เราอยู่แชงกรีล่ากันอยู่นะครับ ก็กด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ก็ยังมีน่าจะอีกประมาณคลิปสองคลิปนะฮะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากจะหาเงินออนไลน์ขายของออนไลน์ ผมก็มีคลิปเหมือนกันนะครับ ช่วงจันทร์ถึงศุกร์นะครับ เอ่อ ก็ติดตามกันได้ทุกวันครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวไป ที่อะไรนะเมืองโบราณนะครับ